สวัสดีครับ ผมชื่อเวทิน ศันสนียเวทย์ ขอขอบคุณนายกสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย และคณะกรรมการของสมาคมทุกท่าน ที่ได้พิจารณาให้ผมได้รับรางวัลนราธิปพงศ์ประพันธ์ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมไม่นึกไม่ฝันเลยว่าผมจะได้รับเกียรติอันสูงส่งนี้ ชีวิตของผม ครึ่งหนึ่งอยู่ที่เมืองไทย ครึ่งหนึ่งอยู่ที่สหรัฐอเมริกา และเคยทำงาน ที่หนังสือพิมพ์มติชนรายวัน ร่วมงานกับนักเขียนนักหนังสือพิมพ์ที่นั่น เป็นเวลาสองปีกว่า หลังจากนั้น ก็เดินทางย้อนไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาอีกพักหนึ่ง และกลับมาทำงานที่หนังสือพิมพ์สยามรัฐรายวัน นั่งทำงานกับ นักเขียนนักหนังสือพิมพ์หลายคน ร่วมยุคร่วมสมัย ในปลายอายุไขของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ขอบคุณครับ